สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ ฝากทุกท่านกด Like กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า3ราศีส่งท้ายพฤษภาคมนี้ มีดวงราชาโชค หมายถึงได้โดยง่าย หมอลักษณ์ฟันธง ดูดวง3ราศีมีเกณฑ์เป็นราชาโชค ราชาโชคหมายถึงอะไรก็ได้ที่ได้มาโดยง่าย หมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธงดวง คุณจะประสบความสำเร็จทุกประการ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของความรัก ถามหาสุขภาพว่าดีไปหมด ราศีมีน 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ราศีที่ดีที่สุดต้องบอกว่าเป็นราศีมีน เป็นราชาโชคตั้งแต่ 19 เมษายน คนราศีมีนจะมีโอกาสเหมือนฟ้าเปิด จะเป็นพลังของคุณด้วยผลบุญเก่าเกื้อกูล ประสบความสำเร็จจากนี้ไป 1 ปี คุณจะรวยสำเร็จทุกประการ แต่ต้องถูกต้องตามศีลธรรม การเรียนให้ลุยได้เลย จะประสบความสำเร็จ ดวงการงาน สว่างไสว มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ งานจะขยับขยาย ต่อก่องานเกิด หรืองานเก่ามาจะสำเร็จ บุญจะหนุนส่งเสริมอย่างดี เกิดเป็นผลดี ความรักโคจรย้อนมาหาตัวเอง ที่รักนายหรือห่างไกลจะกลับมา คนที่พลาดพลั้งหลงผิดไป ก็อาจจะกลับมาได้ด้วยความเสน่หา สุขภาพแข็งแรงมาก มีปัญหาโรคลมในท้อง เพราะราหูเข้าต้องระวัง ราศีเมถุน 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ดาวหลายดวงมีองค์ประกอบรวมๆ ดาวให้คุณนั้นความรัก คนรัก มวลมิตรที่รัก และงานที่กำลังจะมีมงคลดุจราชาโชค เป็นมหามงคล ให้ชื่นอกชื่นใจ คุณจะเอื่อยเฉื่อยหมดแรงอ่อนกำลัง แต่เมื่อดาวมันดี คุณจะเฉื่อยไม่ได้ ให้ลุกมาทำเอาชนะความขี้เกียจให้ได้ จะประสบความสำเร็จมาก การเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้ มีโอกาส มีโชคลาภ มีช่องหนทางใหม่ๆ ความรักจะได้การสนับสนุนจากคนรักเป็นอย่างดี ความรักดี สุขภาพ ป่วย ดัดจริต ไม่ได้เป็นหนัก อย่าคิดมาก ราศีธนู 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ดวงเป็นราชาโชค จะรุ่งโรจน์กว่าที่ผ่านมา การเรียนจะประสบความสำเร็จ เรียนรู้ได้ง่าย การงานมีเหตุให้วิปริตนิดหน่อย เฉื่อย เบื่อเซ็ง พอฟ้าเปิดหลัง 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาให้ลุยเต็มที่ กิจการสมปรารถนาสำเร็จทุกประการที่ผ่านมาไม่ลงล็อก บริวารมีปัญหาจากนี้ไปจะดีมาก การเงินโคจรเป็นคู่มิตร หากเป็นหญิงจะเป็นสตรีที่ร่ำรวย บุรุษก็ร่ำรวยเช่นเดียวกัน มีโอกาสดีจากนี้ไป 2 ปีครึ่ง สิ่งที่คุณคิด พูด ทำ รับรอง ความเฮงปัง การเรียน การเงิน ความรัก สุขภาพทุกเรื่อง ลงล็อกดีมาก หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย คือราศีอะไร โหรฟันธง หมอลักษณ์เลขานิเทศ เผยดวงปี 2566 ราศีใดในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย ผ่านรายการศึก 12 ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก 12 ราศีหากใครพลาดวันนี้ไบรท์ทีวีสรุปมาให้แล้ว โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศเผย ดวงปี 2566 ราศีในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย ผ่านรายการ 12 ราศี ดวงปี 2566 หมอลักษณ์เลขานิเทศ หรือหมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ศัลยกรรมพารวยคือราศีเมถุน เกิดระหว่าง 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม และราศีตุลเกิดระหว่าง 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ในช่วงนี้ศัลยกรรมพารวย เวลาศัลยกรรมแล้ว ถ้ามันลงล็อกนะ ไม่ได้หมอเถื่อนนะ วางแผนและศัลยกรรม จมูก หน้าผาก อะไรต่างๆ ใบหน้า ข้อแรกเลยนะ ความสุขใจ สบายใจ ผู้ทำศัลยกรรม มันดูดีสบายตา ต้องเรียบร้อย น่าดูน่าชม เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันสร้างให้เกิดรายได้สำหรับคนในอาชีพ อาชีพที่ต้องพบปะ ให้บริการ เจอผู้คนที่ทำให้ดูน่าดูน่ามอง แต่หลังจากนั้นต้องมีเรื่องของ มัทุรสวาจา เป็นเรื่องสำคัญที่นำพาให้เกิดการร่วมมือก่อให้เกิดรายได้ ช่วงนี้นะเด่น ศัลยกรรมพารวยให้ตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องคิดมาก ตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ศัลยกรรมแล้วไม่พลาดเข้าล็อกตามที่ปรารถนา ลัคนาราศีกุมปี 2566 โดยอาจารย์ลักษณ์ ราชสีห์ ดูดวงลัคนาราศีกุมปี 2566 ดวงรายปี การงานการเรียน การเงิน ความรัก และสุขภาพของชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุมมีโชคใหญ่ รวยประสบความสำเร็จเป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง การเรียนการงานลุยได้เลยสู้สุดตัวกำลังมีเท่าไหร่งานที่คุณอยากทำสามารถทำได้หมดคิดหวังสิ่งใดอยากให้เป็นอย่างไรทุกอย่างจะลงล็อกลงตัวและโดดเด่นตั้งแต่สิงหาคมกันยายนพระราหู ประทานพรได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสประสบความสำเร็จ การเงินมีราชาโชคจะสมหวังดังปรารถนาลุยสู้สำเร็จหาเหรียญพระราหูเสริมชะตาราศีให้ดียิ่งขึ้นการเงินเป็นราชาโชคหลัง 19 เมษายน 2566 มีโอกาสรวยมากรวยแบบพระราชา รวยมั่งคั่งขอให้สู้ความรักคู่นั้นจะมีอายุน้อยกว่าตัวเอง 6-7 ปีคู่จะเป็นคนหยิ่งทะนงตนเจ้ายศเจ้าอย่าง คู่เด็กกว่าและหน้าตาดี สุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงดวงชะตาดีแล้ว 4 ราศี 2566 อาจารย์ลักษณ์เผยชีวิตมีเกณฑ์รุ่งเรืองรุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการ 4 ราศีชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เผยดวงชะตา4ราศีเด่นเรื่องความสำเร็จภาพรวมดีหมดเคราะห์หมดโศกราศีที่อมทุกข์มานานปี 2566 จะได้รับการคลี่คลายซึ่งอาจารย์ลักษณ์เผยกับรายการไทยรัฐทอล์ก ราศีเมษปี 2566 ราศีเมษเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ฟันธงราศีเมษเป็นราศีเดียวกันกับ ดวงเมืองและดวงโลก ถ้าบ้านเมืองดีคนเกิดราศีเมษดวงดีถ้าบ้านเมืองแย่คนเกิดราศีเมษดวงตกด้วยเพราะฉะนั้นน่ะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น บนการเปลี่ยนแปลงต้อง Change Innovation Idealist และ Freedom ต้องมีสิ่งเหล่านี้ในตัวเองต้องมีความหวังและกำลังใจ คนเกิดราศีเมษก่อนวันที่ 19 เมษายน 2566 ชีวิตจะยากไปซะทุกอย่าง แต่หลังวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีโคจรทับลัคน์จะมีโอกาสประจักษ์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีการ สอบเข้าเรียนต่อก็สำเร็จการงานดีฟันธง ราศีถัดมาราศีเมถุน เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จฟันธง เพราะตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2564 ชาวราศีเมถุน ถ้าจะลำบากตายก็ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้คุณรอดแล้ว เนื่องจากดาวเสาร์เล็งดวงชะตาเหมือนตบหูซ้าย ราหูทับเหมือนตบหูขวา แล้วมีเหล็กหล่นใส่หัวอีก เจอเหตุการณ์มากมาย ทั้งย้ายบ้าน ตกงาน ทะเลาะกับแฟน เพื่อนโกง พ่อแม่ป่วย ทุกข์ใจ ทุกข์กาย ชีวิตจะเริ่มต้นในปี 2565 นี่เอง ที่มีการย้ายของดวงดาวหลายดวง โดยเฉพาะดาวราหูและดาวพฤหัสบดีโคจรในมุมดี เพราะฉะนั้นปี 2566 จึงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่รุ่งโรจน์บนความสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีจากกัมมะสู่เรือนลาภะ และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคดังนั้นต้องเริ่มต้นทำอย่ารอ ราศีถัดมาราศีกรกฎ เป็นปีแห่งการหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ชีวิตการงานรุ่งโรจน์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วหลังจาก 12 มีนาคม 2566 ดวงการงานจะโคจรดีไม่มีถอยหลังเลย เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกรกฎที่กำลังมีปัญหา จงทำงานต่อไป อย่าไปทุกข์ทำให้ดี ทุ่มให้สุดกำลังชีวิตกำลังจะเข้าล็อกแล้ว หลัง 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะเป็นราชาโชค ยิ่งรุ่งโรจน์สำเร็จ แล้วมันมาจากเรือนสุภะ หมายความว่างานที่เคยเป็นปัญหาจะสำเร็จ ราศีถัดมาราศีสิงห์ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง หลังเดือนมีนาคม 2566 มีภาระยิ่งใหญ่ และหลังเดือนเมษาไปแล้ว ชีวิตจะรุ่งโรจน์ ฟันธง คำว่าภาระยิ่งใหญ่ หมายถึงการลงทุน การเริ่มต้นชีวิตคู่ ดาวการเงิน ต้องระวังในช่วงเดือนเมษา สิงหา กันยา 2566 เพราะดาวพุธมันวิปริต พัก การดูรวมในภาพรวมนั้น ถ้าในวันที่เราไม่มีเงินแล้วเจอเหตุการณ์ใหญ่ เช่นไฟไหม้บ้าน ชีวิตก็ต้องเดือดร้อนเป็นแน่ แต่ถ้าวันที่เรานั้นพอมีสติปัญญา ต่อให้ไฟไหม้บ้าน มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น เราก็สามารถรับมือได้อย่างสบายๆ เพราะฉะนั้น ดวงชะตาราศีสิงห์มันพลิกดีตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 แล้ว อยู่ยาวจนถึง 3-5 ปีเลย